ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสครับผู้ชมครับ วันนี้ ขอพาเหล่ามาดามทั้งหลายเนี่ยมายืนยันเลยว่าเขาสมัครเข้ามากำลังจะได้ผัวเป็นฝรั่งจริงๆมีคุณหนิงนะฮะลูกค้าของโค้ชเล็กพี่ครับพี่ชื่ออะไรนะ
พี่หนิงค่ะ
พี่หนิงนะพี่หนิงนี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
มหาสารคามค่ะ
เป็นเป็นสายฝอเหมือนกัน
สายฝอค่ะมั่นใจไม่เอาคนไทยค่ะ
ชอบ โอ้ยนี่มั่นใจไม่เอาคนใดไม่ใช่หน้าม้าเขานะ
ไม่ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะไปไหนก็ได้ค่ะไม่กลัวค่ะ
อ่า อ่าอ่ายังไงต่อ
ชนได้ค่ะ
ชนได้นะชนได้นะ
แล้วทีเนี้ยได้ค่ะได้มาเลยค่ะไม่สนใจสมัครต้องทำยังไงคะ
คนนี้
ไม่ตอบอ่ะไม่ตอบอุ้ยทำไมวะกูจะได้ผัวฝรั่ง
อืม ธรรมดาพี่ทำอาชีพอะไร
แล้วก็ ค้าขายค่ะ
อ่าขายอะไรพี่ขายอะไรขอไป
ขายสัมปปิ
อะไรนะ
ขายทุกอย่างค่ะ
สัมปะปิ
เขาฝรั่งเขาจะดูตั้งแต่การคุยกับเราว่าภาษาเราชัดเจนไหม
เออ
ภาษาเราเอาพูดง่ายๆพูดหนุ่ม
อ่า
ไฮโซกับ อ่ากินเหล้าขาวอ้าว
เออ
ภาษาพูดไม่เหมือนกันนะคะ
แล้วของพี่แล้วของพี่อยู่อยู่ตรงไหน
โอ้ยพี่ก็จะอยู่สูงหน่อยสิคะแม่กินเหล้าขาวนะคะมันไม่อร่อย
เอาไม่ไม่อร่อยนะอ่าโอเคพี่ต้องกินแบบพวกเป็นเป็นอะไรนะ
ไม่เขาหัดให้กินไวน์ค่ะตอนนี้คบกับน้องเล็กกินไวน์
ไม่ไม่ใช่ยาดองนะ
ไม่ค่ะกินไม่เป็น
อ่าโอเคฝรั่งคุยเรื่องเซ็กเหรอ
มีค่ะสกามสเกิมมีหมดโชว์มีหมดสกามคือโชว์ของไงคะ
สกามคืออะไร อุ้ย แล้วพี่ก็เห็นด้วย
อ้าวถ้ามันโชว์มาก็ต้องเห็นสิคะโอ้ very small I like too big
คุณนั่นไง
ทำไม จริงๆ
ขอดูรูปฝรั่งพี่หน่อย ปากแดงแดงนะเราเนี่ย ไหนดูสิมีไหมมีไหม
พี่หนิง มีสิคะว้ายระดับนี้แล้วอ่ะ
อ่า ของพี่เนี่ยพอฝรั่งเป็นชาติไหนที่เขาชอบพี่
ของพี่มีทุกชาติค่ะ
โอ้โห
แคนาดาก็มีค่ะที่เลิกไปเพราะอะไรคะ
ทำไม
ก็คุยแต่เรื่องสกาม
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะไม่ชอบไม
ไม่ชอบเอาแล้วมาตกล่องปล่องชิ้นกับใคร
่ไม่ เยอรมันค่ะตรง
เยอรมัน
เยอะ
เยอรมันอีกแล้วเอาว่าที่ผัวพี่เลยเอา
ว่า แต่ว่าที่ผ่านมาคือ
พี่นี่นี่รูปว่าที่ผัวพี่พี่หานานขนาดนี้เหรอธรรมดาเนี่ยมันต้องมีเต็มโทรศัพท์แล้วตกลงได้หรือไม่ได้เนี่ย
เอามันเรื่อง เอาคุยอยู่มัน
ฝรั่งชอบตรงไหนของพี่
ตรงดำๆนี่แหละค่ะ
อุ้ย เหรอ
ค่ะ
ขอโพสต์หน่อย
ได้ค่ะ
ดูสินางโพสเห็นไหม
ดูนะ ดูนะ
นี่ฝรั่งชอบนะอันนี้
ดูนะคะดูนะคะฝรั่งชอบอย่างนี้นะคะ
อืม <laughs> นี่นะอันนี้ดื่มไวน์นะ
โอ้ได้ค่ะ
ยืนยันนะ
ได้ค่ะ
อ่าเหล้าขาวไม่
ไม่ค่ะกิน
โนโนดอง
โนดองค่ะ
โนดองเห็นไหมล่ะอ่า